รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ฟิโอล่าโทร ศูนย์ สอง เก้า สาม เจ็ด สาม สอง สี่ สี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับดิฉันนกสุริพรดวงทองในรายการครบเครื่องหญิงนะคะ รายการที่เสิร์ฟสาระความบันเทิงให้กับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ วันนี้อากาศร้อนๆแบบนี้ นกพาคุณผู้ชมมาต้อนรับซัมเมอร์ที่แห่งหนึ่งค่ะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็นพูลวิลล่าส่วนตัวที่มีชื่อว่า Vichy Villa ความพิเศษของเขาแตกต่างกับวิลล่าที่อื่นไม่เหมือนใครเลยนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นสถานที่แห่งนี้ Vichy Villa เขาเพิ่งได้รับรางวัลธุรกิจดีเด่นมาหมาดๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยววันนี้นกจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยทุกซอกทุกมุมของ Vichy Villa กัน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปตะลุยพร้อมกันเลยนะ นี่แหละค่ะ Vichy Villa แต่ว่าเราต้องเรียกเจ้าของบ้านที่นี่ก่อน มาหรือยังนะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ
คุณนก
คุณผู้ชมคะนี่ค่ะ คุณวิชชี่เจ้าของที่พักแห่งนี้เป็นพูลวิลล่าส่วนตัวนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อืม <laughs> คุณวิชชี่คะวันนี้มาเยือนถึงที่เลย
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้ความพิเศษความโดดเด่นของที่พูลวิลล่าส่วนตัวที่นี่มันแตกต่างจากที่อื่นยังไง วันนี้เดี๋ยวนกบอกคุณผู้ชมแหละ
ค่ะ
ว่าจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยทุกซอกทุกมุมของที่นี่เลย
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีก่อนอื่นเนี่ยคุณนกเดี๋ยวยังไงเชิญนั่งนิดนึงเพราะจริงๆเวลาลูกค้าเข้าบ้านเนี่ยปกติเราจะมีเป็น
อืม ค่ะ เนาะ
welcome drink หรือว่าเป็นอ่า
ค่ะ
อ่าผ้าให้ลูกค้ารู้สึกแบบผ่อนคลายและสบายๆ
อ๋อดีเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นอ่า
อืม
lemongrass ค่ะกลิ่นตะไคร้ใช่ค่ะ
ตะไคร้ หอมมาก
ค่ะ
หอมมากๆอย่างนี้สามารถที่จะ
เป็นไงบ้างคะชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจสดชื่นมากเลยเมื่อกี้อยู่หน้าบ้านอะร้อนมากแล้วตอนนี้เย็นละสบาย
ร้อนมากค่ะ ค่ะ
โอเคอ่ะไปกันเลย ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไป ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตถามคุณวิชี่ก่อนว่ามีจุดเริ่มต้นยังไง หรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไร
อือฮึ
ที่ทำให้เราทำพูลวิลล่าส่วนตัวแบบนี้ขึ้นมา
โอเคเริ่มจริงๆเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบสองเรียนจบปริญญาตรีนะก็เริ่มจากการลงทุนคอนโดก่อนเอามา renovate แล้วก็ทำให้สวยงาม decoration แล้วก็ทำการปล่อยเช่า
อืม ค่ะ อ๋อ
ต่อมาเนี่ยเรามองเห็นว่าเฮ้ย เราไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างประเทศบ่อย
ค่ะ
อ่าเรามองว่าเราไม่อยากอยู่โรงแรมละ
อืม
อืมเราไปกับเพื่อนเป็นกลุ่มเราอยากได้ไลฟ์สไตล์ที่เราสามารถทำกิจกรรมกิจกรรมได้ทั้งวันทั้งคืนเราก็เลยมองว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยมันน่าจะเป็นไปได้
อืม
อ่าเพราะจริงๆ passion ของเราเราต้องการไปท่องเที่ยวเราต้องเราต้องการเติมความสุขให้ตัวเองและกลุ่มเพื่อนด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่าลักษณะตรงนี้เพราะฉะนั้นเลยคิดออกมาเป็นรูปแบบ Vichy Villa ลักษณะแบบนี้ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยแบบเต็มที่
อือหือ
พื้นที่ entertainment เต็มที่และ facility เต็มที่
โอ้ก็เลยออกมาในรูปแบบเป็นพูลวิลล่าแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นพูลวิลล่าส่วนตัว อืม แล้วทราบมาว่าล่าสุดเพิ่งได้รับรางวัลมาด้วยเป็นรางวัลในเอ่อเรื่องของธุรกิจดีเด่น
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
ดีเด่นด้านไหนแล้วก็ได้มาได้ยังไงอะคะ
โอเคค่ะจริงๆ Vichy Villa นะคะได้ธุรกิจดีเด่นในเรื่องธุรกิจแนวใหม่นะคะอย่างเช่นเนาะง่ายๆคุณนกมีบ้านเก่า
อืม ค่ะ
นะคะแล้วคุณนกเนี่ยไม่รู้ว่าบ้านนี้จะทำอะไรดี
อืม
อ่ะฮะคุณนกเนี่ยสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านได้
ค่ะ
นะคะให้มีฟังก์ชันครบสำหรับสำหรับนะคะในการปล่อยเช่าเพื่อสร้างรายได้
อ๋อ
นะคะหรือแม้แต่คุณนกเนี่ยมีช่วงเวลาว่างอยากจะกลับมาพักผ่อนก็ได้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถส่งผลหรือว่าส่งรายได้ให้กับคนในชุมชนและก็สามารถนำรายได้เข้าสู่ประเทศของเราได้ด้วยเพราะมันเป็นธุรกิจท่องเที่ยวถูกไหมคะ
ค่ะ
ครบเครื่องไหมคะ
ครบเครื่องเจ๋งเลยค่ะคุณผู้ชมได้ฟังแค่นี้นะ
ค่ะ
อยากที่จะเห็นแต่ละส่วนของ Vichy Villa แล้วค่ะ ว่าธุรกิจแนวใหม่แนวคิดเนี้ย
ค่ะ
รูปแบบออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง ต้องรบกวนคุณวิชชี่พาไปตะลุยทุกซอกทุกมุมของบ้านนี้
ค่ะ จัดไปเลยค่ะ
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
โอเคเราเริ่มตั้งแต่ที่ไหนเราไปเลยดีไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มตรงไหนดีคะตรงครัวเลยดีไหมครัวอยู่ใกล้สุดแล้ว
เอาครัวก่อนดีกว่า
อ่ะครัวตรงนี้โอ้สีสันแดงมากเลย คือมันออกแนวสไตล์ยังไงคะเนี่ยคุณวิชิคะ
จริงๆคอนเซ็ปต์ของ Vichy Villa เนี่ยเราต้องการมันเป็นบ้านใกล้ทะเลเนาะ
อืม ค่ะ
ก็คือห่างจากหาดจอมเทียนประมาณเก้าร้อยเมตรเราก็เลยอยากจะเน้นแสงสีสันที่มันแบบดูร้อนแรง
อืม อ
อ่าก็เลืยเข้าคอนเซ็ปต์ที่ว่าครัวเนี่ยต้องเป็นสีแดงดำ
ม ค่ะ
อ่าดูแล้วอยากทำไหมคะคุณนก
อยากทำมากคุณผู้ชมค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม อุปกรณ์ครบหมดจานชามมีดหม้อหุงข้าว
ครบเครื่อง
เครื่องทำขนมปัง อ่างล้างจานโห เต็มที่เลย
เครื่องซักผ้า
นี่เครื่องซักผ้า ไม่เคยเห็นวิลล่าไหนที่ในโรงแรมมีเครื่องซักผ้าที่นี่มีโอ
มีเครื่องซักผ้าถูกต้องค่ะ แม้กระทั่งอุป้ กรณ์นะคะต่างๆหม้อไหจานชาม
ค่ะ ครบเลย
ตู้เย็นเตาอบ
ทำขนมได้
ทำขนมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
โอเคค่ะห้องครัวผ่านไป
นะคะ อ่ะห้องครัวต่อไปนะคะเป็นห้องรับประทานอาหาร
อืม
อ่าหรือว่าจะเป็นห้องประชุมตรงนี้ก็ได้อ่ะ
ค่ะ ดีจังเลยนั่งได้หลายคนเลยนะคุณพิชชี่
เป็นไง นี่ผลไม้นะคะ
แต่ผลไม้อันนี้ยังกินไม่ได้ใช่ไหม
ยังกินไม่ได้ยังกินไม่ได้จริงๆอันนี้จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ะคุณนก
ค่ะ อืม
เพราะอย่างที่เราบอกว่าบ้านเราเนี่ยรองรับได้ถึงสิบถึงสิบห้าท่าน
ค่ะ
อือฮึด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะจัดโต๊ะทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบห้าท่านได้
รองรับได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
กินเสร็จเราก็ต้องนอนอ่ะ
อ่ะนอนอ่ะ
ไปดูห้องนอนดีกว่า
โอเคค่ะอ่ะอันนี้คือห้องแรกนะคะ
ค่ะ
โอเค
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะคุณนก
ดูเหมือนเหมือนมาบ้านตัวเองที่ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
อันนี้เป็นสไตล์ยังไงคะห้องนี้
คือจริงๆห้องนี้เห็นไหมคะสีกำแพงกับสีคุณนก
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลยอ่าคือจริงๆที่บ้านเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองสไตล์เนาะ
อ่า ค่ะ
อ่าห้องนอนด้านบนเนี่ยเราจะเน้นสไตล์โทนสีค่อนข้างจัดจ้านและร้อนแรง
อือหือ
เพราะตัวเองเนี่ยวิชี่อ่ะ passion อยากจะเอา
ค่ะ
passion ตัวเองออกมาให้กับลูกค้ารับรู้
เป็นสไตล์ตัวเอง
อ่าเป็นสไตล์ตัวเองชอบแบบสีร้อนแรงอะไรเงี้ยก็จะเป็นสีจัดจ้าน
อืม อือหือ ค่ะ
เนาะดูแบบสนุกสนาน
ค่ะ
นะคะทีวี ตู้เซฟก็มีนะคะ
มีตู้มีตู้เซฟเหมือนโรงแรม
มีตู้เซฟค่ะ
ว้าวน่าสนใจค่ะแล้วอีกห้องหนึ่งสไตล์เป็นยังไงคะคุณวิชี่คะ
ค่ะ อีกห้องหนึ่งเป็น loft style ค่ะออกสไตล์ปูนดิบ
อีกแนวหนึ่งเลยนะ
อีกแนวหนึ่งอ่าเพราะจริงๆเนี่ยตัวเองก็มีสไตล์หนึ่งเหมือนกันที่ชอบสไตล์แนว loft
เท่ๆหน่อย่
เทๆชิคๆหน่อยอ่าดิบๆดิบๆชิคๆหน่อยนะคะ
ดิบ
อ่าออกแนวปูนดิบขัดอ่าขัดมันนะคะแล้วก็สีของอ่าหัวเตียงหรือว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะออกแนวไม้
ๆปูนเปลือย ค่ะ
ก็จริงๆลืมพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือในห้องน้ำเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์ครบถ้วนเหมือนกันนะคะแล้วก็ระบบน้ำร้อนน้ำเย็น
อือหือ ค่ะ
นะคะ ต่อไปนะคะเป็นอันนี้เป็นแบบว่า จุดสุดๆเลยเหมือนกัน
อืม
นี่คือห้องรับแขก
ห้องรับแขก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ห้องรับแขกนี้นะคะก็ถ้าคุณนกดูเนี่ยเราสามารถ นั่งสันทนาการ
มันกว้างมากคือมันรองรับสำหรับ
สิบสองถึงสิบห้าท่าน
สิบกว่าคนอ๋อ
สบายไหม
สบายมากค่ะ
บรรยากาศเหมือนบ้านเลยเนาะ
ใช่
ก็จะมีหมดนะคะทีวี home theater
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยเนาะแล้วก็สามารถออกไปสระว่ายน้ำได้ง่ายมากไปไหมคะ
ค่ะ ยังไงไปไปไปได้เลยเหรอคะโอเคไป
ก็คือคอนเซ็ปต์ที่เราทำก็เหมือนเป็นแบบ pool access ได้เลย
อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋อมีประตูตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยสบายเลยค่ะ
สบายเลยค่ะมาค่ะคุณนก
อืม
อันนี้ก็คือสระว่ายน้ำนะคะที่ Vichyvilla
ค่ะ อือหือ
เนาะสระว่ายน้ำเนี่ยก็คือจะทำเป็นระบบน้ำล้นเนาะ
ค่ะ
ระบบน้ำล้นแล้วก็เป็นระบบเกลือ
อืม
อ่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องผมจะเสียหรือว่าผิวจะเสียเลย
ค่ะ ไม่มีคลอรีนกัดสีผมแน่นอน
ไม่มีแน่นอนค่ะอ่าส่วนแรกก็คืออันนี้จะเป็นอ่า จากุซซี่นะคะ
ค่ะ มีจากุซซี่ด้วยว้าว
ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
โหไม่ใช่สระว่ายน้ำธรรมดา
ใช่ค่ะ
เป็นจากุซซี่ด้วยโอ้แล้วมันเป็นสระว่ายน้ำที่กว้างเหมือนกันนะคะ
ใช่ กว้างค่ะกว้างค่ะหรือว่าแบบว่าเฮ้ยอยากจะนั่งคุยธุรกิจหรือทำอะไรกันก็สามารถนั่งคุยในนี้ได้เลย ค่ะสบายสบาย
ธุรกิจอย่างที่เป็นแนวคิดใหม่
ค่ะ
ที่คุณวิชีบอกอะนะคะถ้าสมมุติว่าอยาก
ค่ะ
อ่ะตัวนกเองเลยแล้วกัน
ค่ะ
ถ้านกอยากทำอยากทำแบบนี้บ้าง
ค่ะ
มีบ้านเก่าอยากจะทำบ้านเก่าเนี่ยให้แปรรูป
ค่ะ
กลายเป็นธุรกิจของตัวเอง
ค่ะ
จะต้องเริ่มต้นจากยังไงตรงไหนอะคะ
โอเคคุณนกถามมาอย่างนี้นะจริงๆถ้าวิธีบอกก็คือมันต้องเริ่มที่ใจก่อน
อือหือ
อาใจของคุณนกว่าเฮ้ย
ค่ะ
เราตั้งใจที่จะทำธุรกิจนี้ไหม เราอยากจะมีบ้านสวยๆไหม
อือหือ
อ่าเราจะมีบ้านไว้สำหรับพักผ่อนไหม
ค่ะ
อ่าหรือว่าโดยที่บ้านของเราเนี่ยไม่ใช่สำหรับเราพักผ่อนอย่างเดียว เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นรายได้ได้ด้วย ในเรื่องการบริหารจัดการมันต้องเริ่มตั้งแต่การทำการตลาดเนาะ
ค่ะ
marketing เนาะมีทีมงาน customer care นะคะ booking
อือหือ
booking ลูกค้านะคะทำตลาดทั้งในไทยและก็ต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าธุรกิจพูลวิลล่าเนี่ยเป็นธุรกิจใหม่
อืม
เนาะส่วนใหญ่ลูกค้าเราจะเป็นลูกค้าจากต่างประเทศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ แล้วก็กรณีลูกค้ามีปัญหาเนี่ยในในช่วงการเข้าใช้บริการเนี่ย
ค่ะ
อ่าเราก็ต้องให้บริการด้วย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน และที่สำคัญเนี่ยเราต้องเน้นในเรื่องของอ่าคุณภาพในเรื่องของความสะอาด เพราะเวลาเราไปพักที่ไหนเนี่ยเราก็อยากได้ในเรื่องของความสะอาดเช่นกันถูกไหมคะ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างที่บอกมีที่วิชีวิลล่าค่ะ
โอ้อย่างนี้อยากเป็นเจ้าของธุรกิจเองเลยเอาอย่างนี้ได้ไหมคุณวิชี่ถ้าคุณผู้ชมทางบ้าน อยากจะทำธุรกิจแบบนี้มาปรึกษาคุณวิชี่ได้ไหมให้คำปรึกษาไหม
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ยินดีเลยใช่ไหมคะต้องโทรศัพท์ติดต่อยังไงคะคุณวิชี่เอ่ย
ยินดีค่ะ ได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หก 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 สาม เก้า ค่ะ หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะคะ
อือหือ
Vichy Estate นะคะ V I C H Y E S T A T E ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นที่ปรึกษาให้ละกันสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครจะมาพักที่วิชี่วิลล่ามาได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะวันนี้คุณวิชี่บอกว่ามีสิ่งพิเศษมอบให้แฟนรายการด้วย
จริงๆความพิเศษเนี้ยมอบให้เฉพาะรายการครบเครื่องหญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นนะคะ ที่พักฟรีหนึ่งคืน มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท หนึ่งรางวัลนะคะ และอีกสองรางวัลนะคะ ให้ส่วนลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ตามหมายเลขนี้เลยนะคะคุณผู้ชมที่ปรากฏขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ค่ะสามรางวัลเท่านั้นสำหรับแฟนรายการครบเครื่องหญิงค่ะ
รีบโทรมานะคะ
อืมวันนี้ก็ถือว่าได้พักผ่อนไปในตัวด้วยมาพูดคุยและพักผ่อนด้วยนะคะบรรยากาศดีๆแบบนี้ใครที่อยากจะใช้เวลาว่าง
ค่ะ
กับให้กับตัวเองนะคะแล้วก็อยากที่จะมาประชุมสัมมนาอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันหรอคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอ
ปกติ้เราก็จะมีลูกค้าที่มาประชุมสัมมนาอยู่แล้ว
ค่ะก็ถือว่าเป็นพูลวิลล่าส่วนตัวที่น่าสนใจไม่น้อยเลยละค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิชชี่มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณนกค่ะ
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะเพราะว่าช่วงหน้ามีสิ่งดีๆมอบให้คุณผู้ชมอยู่จะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อสักครู่ค่ะ